ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากิจของสมณะ มีข้อความสามอย่างอย่างเดียวกันกับอุปมาด้วยกิจของชาวนา พระองค์ได้ตรัสในเรื่องนี้ว่าภิกษุทั้งหลายในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่า ความพอใจของเราทั้งหลายจักต้องเข้มงวดเพียงพอ ในการสมาทานการปฏิบัติในศีลอันยิ่งในจิตอันยิ่งในปัญญาอันยิ่ง ภิกษุทั้งหลายกิจทั้งสามนี้แลเป็นกิจของสมณะที่สมณะจะต้องทำ เธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้ ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากิจที่จะต้องทำก่อน นี่หมายถึงการที่ทรงเรียกชื่อกิจนั้นๆโดยชื่อต่างๆกันที่แท้ก็เป็นอย่างเดียวกัน กับกิจของสมณะ ดูได้ที่คำนั้น ที่มาถึงคำ